อืมมาหลับเพราะว่าได้หมายความว่าจังทันเองเออ บ้านนี่ก็คือได้ถวายหาร้านมาท่านร้านนึงกับร้านตำบักฮุงร้านนึงกับร้านขายก๋วยเตี๋ยว มาคักมาแน่เนาะอีพอ ให้ได้ผู้ละสี่หมื่นหาหมื่นแล้วลูกเด้อ ว่ามันหมื่นแล้วอื่นแต่หมื่นเขา อืม อ้ายว่ามันหมื่นเงินว่าแมนพอ เขามันแทงถือไปพอราคาถือ ถือว่าค่ะ มันคือถือคักถือแม่แต่ราคาของ เฮ็ดยากกว่านางกับผ้ากันเฮ็ดเนาะ ยากค่ะ
ประทัดเย็นเย็นวันที่สิบเก้าค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีเด้อค่ะหวัดดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซีทางไกลทางไกลค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่สิบเก้า
สิบเก้าแล้วค่ะแม่ครูจ้า
ตอนแลงๆเนาะค่ะค่ะ ก็ได้หาผักเขาวผักปลาหาอาหารหวานข้าวให้ปู่เนาะค่ะเพิ่นก็ฝากน้ำเกลือแตงโมกับยิ้มแล้วรวยมาเนาะค่ะ
ครับ
หัวหมูสองหัวค่ะ
ครับผม
แล้วก็พร้อมทั้งอาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างค่ะให้ปู่เรียกกินโลด แล้วก็พร้อมทั้งจากหนองคายเด้อค่ะเด้อเพิ่นผู้โชคดีค่ะคุณอ่า
อืม
อนนท์ชัยศรีจันทร์เนาะค่ะเพิ่นร่วมถวาย ร่วมถวายว่าซั่นว่าเทิงให้แม่หอมใส่น้ำอยู่ดอกงวดนี้ว่าซั่นให้ หกพัน อยู่ดอกนาคน้อย หนึ่งพัน นาคใหญ่เกแตงโมยิ้มแล้วรวยคนละ หนึ่งพัน เนาะค่ะ สำหรับของปู่ให้แสนเอ็ดว่าซั่น <laughs> อันนี้เพิ่นร่วมสร้างเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะแม่ครูได้รับแล้วค่ะค่ะ
ครับ
สาธุขออนุโมทนาสาธุนำคุณอนนท์ชัยศรีจันทร์เนาะค่ะเพิ่นร่วมถวายให้ว่าสร้างโบสถ์เนาะค่ะซ้ำสร้างโบสถ์ใหม่นั่นล่ะบูรณะทั้งนอกทั้งในรวมกับสายบุญ เอฟ ซี สุผู้สุคนทั้งไกลทั้งไกลแม่ครูขออวยพรให้เด้อค่ะขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองมาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มีบุญร่วมสร้างนำกันเด้อปู่เอ้ยบัดนี้มาโปรดมาผายลูกหลานชาวโลกสุผู้สุคนที่ร่วมได้สร้างกันมา ตลอดไปเนาะค่ะสร้างไปเรื่อยๆเด้อค่ะสาธุสาธุมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงค่ะ นี่ล่ะค่ะพร้อมทั้งพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเด้อค่ะพวกแก้บุญก็มีอันนี้ก็ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นฝากน้ำวันกับเอกมาเนาะค่ะก็ได้มาเสียบต้นเงิน เออร่วมถวายทั้งวัดทั้งว่าเนาะค่ะ
ครับ
สร้างบูรณะทั้งวัดทั้งว่านั่นล่ะ อันใดบ่ทันแล้วก็แม่ครูก็สิจัดการหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างสิได้จัดการให้ มื้อนี้ก็เป็นแลงวันที่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อวันที่สิบเก้าเป็นวันหยังก็เกียบวัน
วันลอยกระทงค่ะ
เออวันลอยกระทงเนาะมื้อนี้ ปู่สิไปลอยกระทงบ่ฮู้มื้อแลง เนี่ยปู่สิบ่ได้ลอยแต่ดอกเหล่าดาวเรืองสิมางามแท้เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเรื่อง
เอาขึ้นให้ปู่พระพิฆเนศนำเนาะ
ครับ
นี่ล่ะงามสวยงาม
อ่ะเรียบร้อย
เด้อค่ะเด้อร่วมถวายได้รับแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากไว้นำวันแหน่เงินกินแล้วรวย
นี่ล่ะก็สิ อืม เออเพิ่นฝากนำหลายผู้หลายคนเทิงช่องของมหาเฮงของเกียบหมู่นั่นล่ะ
มาร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะร่วมแรงร่วมใจกันร่วมถวายร่วมสร้างไปนำกันกับแม่ครูนั่นล่ะคันแม่ครูสร้างผู้เดียวก็บ่แล้วค่ะ ก็อาศัยไฟเพิงเอ่อญาติธรรมสายบุญของปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตานั่นล่ะค่ะผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างมีน้อยทานไปตามน้อยก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่มื้อวานเนี่ยว่าแม่ครูไปวัดเนาะค่ะ วัดป่าดอนภู
ค่ะ
อืมไปเฮ็ดต้นเงินร่วมถวายนั่นกันกับเพิ่นค่ะ บัดนี้ เอฟ ซี เห็นได้เกียบดีใจหลาย
ว่า
โอ้ยแม่ว่าซั่นหวัดดีค่ะว่าซั่นโน่นผู้ขาขอหอยขอแขนไปนำจัก สองสามร้อยเด้อเด้อว่าซั่น ฝากทำบุญนำแด่แล้วยังมีอีกคนนึงที่เพิ่นบ่มีแต่เพิ่นยังมีน้ำใจอยากเฮ็ดนะคะ เงินยี่สิบห้าบาทเพิ่นเอาใส่ถุงไว้เด้ เพิ่นใส่ถุงไว้มีเหรียญห้ากับใบยี่สิบให้ห้อยให้แขนไปนำเด้อเด้อว่าซั่นเพิ่นฝากบุญมาเนาะค่ะอันนี้ก็ แม่นว่าเฮาสิทานน้อยทานหลายก็เป็นกุศลคือกันเนาะค่ะด้วยใจใสศรัทธานี่ล่ะแม่ครูก็ ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆไปนำกันค่ะผู้บ่ทันมีก็อย่าฟ้าวไปท้อแท้ค่ะค่อยเป็นค่อยไป เอาวันนี้ก็สิ นิมนต์เนาะนิมนต์ปู่มารับขัน คำจังถวาย ไล่ซื้อไล่เสียงมีแล้ว เขียนใส่นี่ละไว้
รู้ตามว่ารู้ตามว่ารู้ตามว่า รู้ตามว่า รู้จังไหนมีอยู่คักไหม ดังก็แก๊กก็แก๊ก มันดังมาจังไหนแต่นี่ว่าอีนั่นกลางกลางนี่ว่นกลางจะฝ่าว่าไว้พอนี่ว่นกลาง เอ้ยจังไหนอีหยัง อีมารังกังกัง อ้อมาดังเก่าที่เก่าที่เลย มาดังว่าจังไหนนั่งนกเกี่ยว ไม่งี้ว่าอะไร
ตังว่าอะไรก็ปู ตังว่าอะไรก็ปู
เก้าที่เก้าที่เก้าที่จังไรจังว่าดังจังท้าน่ะแต่งี้ว่าเก้าที่ว่า มา อ้าวมาดังเก้าที่ ว่าเป็นจังสั่งไหว แหวนก็สำคัญเขาพ่อได้ชื่อว่า คักแน่เนาะ อ้าวที่พ่อก็หาได้แล้วว่าอืม อ้าวคักไหม ว่างามอารามตาเลี้ยงอารามตา ดอกหมอกดอกไม้มันมา
จ้า
ครับ
ร่วมถวาย องค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวได้เว้าได้ว้าได้บนมาแล้ว เอออันใดก็ทำเล็กการงานก็ทำเล็กนะลูกเนาะ ดังใจเขาคาดฝังไว้อืมในเมื่อทำเล็กก็มาแก้ว่าแก้บนเพราะว่าเป็นนักอันนี้พอได้รับแต่เด้อเด้อ
ครับ
ให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานว่าเป็นนัก อันนี้มันต้นหนัง
ต้น
ต้นมะขามไง
จ้า เอฟ ซี จ้าปู
ว่าที่เข้ามาที่เข้าป่าที่เข้า
นี่ครับพี่
ทางมาเห็นกันนะ
นาครับผู้
นกบินเขาออกกับว่าอะไร มาหาแห้งเขาและแห้งออกว่าอะไรคะ พี่หาทางออกว่าอะไรตายคักคักใจขาดคักคักเข้าไปเลย ป่าที่เข้าป่าที่เข้าป่าที่เข้าเอา เอาร่วมแม่ร่วมใจกันถากเนาะเนาะ ไปทางวัดทางว่าอืม คุกหน้าบอกก็ช้าร้ายทิ้งหลายอย่างที่พ่อเสียให้เฮ็ดให้ทาง ขั้นว่าบ่อยๆว่าไม่มันกับว่าเกิดนะลูกเนาะ เออให้ลูกหลานได้ไม่อยู่ไม่กินให้ไม่ใช่ไม่ท้อย อ่ะพอกะอนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันแล้วลูกเด้อ
จ้า
ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน้องให้ท่องไหลว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรง ได้เงินว่าหลับพอหวัง
จ้า
นี่ครับ
เออกับปากได้ไหมไปโก้งักกูชูกูชูว่าต้องหัวโกเก่งจากของเราด้วย ว่าสนใจไอ้หนังข้าวอวยพร
สนใจอยู่ปูสนใจอยู่ครับ
เอารับแล้วรับแล้วตรงไง
ครั บ
จ้าสาธุค่ะ
ของบักเสียเอกกับของอีนางกำกอ
ครับ
อันนี้ของใคร
อนนท์ชัย
เออของอานนท์ชัยไม่ใช่สีธนนชัยนะพ่อนะ เออได้รับปากรับคำอีพ่อไว้แล้วทำเล็กเช็คพิมพ์ เออสมความมุ่งมั่นปรารถนาบกเรื่องนี้จริงถามว่าผู้ขาดถึงไม่ถกไม่ราบไม่ถกไม่หวานอีกว่าพ่อได้กินได้ท่าน อ้ายเป็นยังสิว่าได้ ขั้นรับปากพอมันก็ได้เมื่อนั้นน่ะอืมว่าจะเฮ็ดได้ค่ะอืมเอาเอาให้จะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเออให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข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 คนโลกเอา ไปคุบเอาแล้วมาแรงหนีค่ะไม่ นั่นมันมีขาจังไรจังแรงหนี
เอานางวันอันนี้
ระวังให้ดีนะระวังขุดขุดเท้าแปดเด้ออย่าปากว่าอย่าวังขุดขุดขุดเท้าแปดเด้อว่าแรงหนีดีฉันเงินกระไดว่ามีขาไม่ทัน
เอฟซียิ้มแล้วรวยครับแตงโมปู
หันเจอปืนจุดเท้าแปดจุดทางวังแล้วยิงเราด้วยว่าจังไรบ้าน
ครับปู
จ้ายิ้มแล้วรวยปู เอฟ ซี
เอฟซียิ้มแล้วรวยครับแตงโมครับ
เอาบัวแต่น้ำไหลก็มีจาน จานยิ้มบ่
ครับ
จ้า
ปาดที่เขา ว่ามันจานเข่าว่ามันมา
ครับ
อันนี้เอฟทีผักเมืองเบิงมานะอีพ่อนะของยิ้มแล้วด้วยทำงานให้ดีนะทำไม่ดีระวังให้ดีนะ
ครับผมครับผม ครับ
จะเจอจุดสามแผล ระวังนะระวังนะไม่ได้พูดเล่นนะ
<laughs> ครับผม
พูดเรื่องจริงนะเนี่ย พอจุดถามไปตายว่าพอตายว่าพอถ้าเจอถ้าเจอกระต่ายใช่ ขายิ่งเฉียดเฉียดด้วยพอ บ่ไม่เฉียด ขั้นปูตายไปยิ่งได้เร่งแล้วไม่ไม่เฉียด ต้องบาดเดียวดูทางมัน เอาหายไม่ชมไม่หลังไม่ชมไม่หวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ได้ห่วงทางห่วงแปลงทางพุทธศาสนา แบ่งกินแบ่งท่านนะลูกเด้อ เพราะมันพอว่าให้ดูให้กินเนอะให้ดูให้กินแล้วก็แบ่งกินแบ่งท่านให้ใจเป็นกุศล ให้หูจักแยกแยะพิชอบชั่วดีให้หูจักทางบารมีจากของผู้ว่าท่านไม่กับหอยแขนเพิ่นไป ผู้ละร้านท้องร้านไปผู้ว่ามีกับร้าน
สาธุ
ร้านเอก
เอา
มันค่าใจ
ค่ายค่ายยังกับปู
เขา
เขา
อ้าวค่าข่าวกันยังบอกแล้วค่าปุ๋ยทิพย์เก้าค่าเข่าทิพย์ทีโอ้จังมันเขาเล่ายังค่ะว่าแบบนี้เนอะป้าความจำคือฉ่ายคนเนาะ พ่อว่าพ่อก็ยังว่าลืม ค่าปุ๋ยสิบเก้าค่าข้าวสิบสี่ได้ยินหรือไม่
นี่ครับ
ค่ะ
ได้ยินแล้วก็ตกข่าว
ครับผม
สำหรับวันที่สิบเก้ามีข่าวแค่ไหม
ครับ
รอติดตามคุณนะนั่นถึงมีการรอติดตามได้ ก็กระดิ่งคุณได้แจ้งเตือนคุณนะ เขาว่าได้รับได้นอนกระดิ่งดัง เอา เอาเอาไก่ที่ได้ง่ายมายืมฟังอีพอเราว่าแต่ผัวที่ไรหนีว่าสั่นว่าเฮ็ดว่าสั่งหนังเบิ่งแต่ปูว่าสั่ง ถวยกับว่าร่าง เขากับว่าหนึ่งเลยเลย ว่ามันธรรมดาไปจนเขาหมายหมองเพื่อนเขา ว่าสนใจไอ้ยังดักเคลียร์อยู่ เคลียร์เด่นอยู่ เท่าเคลียร์มันโกนไม่ว่า โอ้ยโกนให้พอฟังพอเราหนักถึงแล้ววะ เอ้าจักแนวไหนเนาะถ้านางผัดว่าเบิ้งดี เบิ้งไปว่าว่าไม่ได้เสียงโกน ท่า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  เอ้าเป็นตาอายคนขึ้นหนังเสียงโกนผู้รังคน ก่อนแห้งไรผู้รังคนผัวแต่ว่าน้ำบ่ได้ มากองข้ากองได้แต่อีนางกองก่อน ว่าได้นอนพอมาฉันไม่ตะโกน มาเงือดเนาะ เงือดเนาะอีนางนางนั้น เงือดเสียงโกน เอาเอาเท่านี้แหละแล้วเอาโดนไหน
ครับ
เอา